พวกเราชาวประชาเสรี บัดนี้ชีวีได้ร่วมถวาย เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พร้อมใจพร้อมกาย อุทิศตนรับใช้ปวงชน หยัดยืนอยู่บนความซื่อตรง ดำรงทำให้ถึงจุดหมาย ทั่วล่าอาณาเขตแผ่นพื้นดินไทย ใครจะมาร้ายร้ายไม่หวั่นเกรง ปวงชน ที่ทุกทนทั่วทุกถิ่นไทย ประชาเสรีพร้อมพลีพร้อมให้ ให้โลกสดใสมีรอยยิ้มผู้คน มาเรามา ร่วมกันมาสร้างสรรค์สังคม เติมความสุขให้ทุกชั้นชน ให้สุขเลือล้นให้ประชาเสรี
ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ก็ไม่ได้มาร่วมงานในช่วงเช้า ก็ต้องกราบขออภัยมาณจุดนี้ด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ฟังพี่เลขาแล้วก็มาดูถึง ท่านทุกท่านที่มาในวันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันในการเสียสละเพื่อชุมชนนะครับ ผมในนามของตัวแทนหมู่บ้านนะครับ เมื่อมีน้องอ้อยใจมาอยู่จุดนี้ ที่เป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านนะครับ ให้ได้เป็นเหมือนกับกระบอกเสียงอย่างหนึ่งที่เราจะ
พวกเรา ชาวประชาเสรี บัดนี้ชีวีได้ร่วมถวาย เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พร้อมใจพร้อมกาย อุทิศตนรับใช้ปวงชน สมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชน เพื่อสังคม ประเทศไทย เสมือนหนึ่งดังร่มโพใหญ่ ดำรงไว้สรรสร้างคุณธรรม น้อมนำคำพระบารมี ปกป้องคนดีแต้มสีเด่นสง่า ดูแลสังคมชี้ทางชาวประชา สมคำนำว่าเพื่อสังคมประเทศไทย เกียรติภูมิของเรา อย่าให้ใครเขาระราน มาจับมือกันให้คนกล่าวขานนำพาข่าวสารเพื่อประชาชน สมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชน เพื่อสังคม ประเทศไทย
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมบก.พจน์เสนาหนังสือพิมพ์ประชาเสรีวันนี้ก็เป็นวันครบรอบ สิบสี่ ปีหนังสือพิมพ์ประชาเสรีนะครับเราจัดอยู่ที่บ้านนาสามตำบลลำบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์วันนี้ก็มาได้ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนะครับเราก็ทำบุญเมื่อเช้าเราก็มีพระ นิมนต์พระมาสวดแต่วันนี้เราทำบุญ ด้วยการ มาช่วยสิ่งของและปัจจัยมาช่วยผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านนาสามหมู่ที่หกตำบลลำบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งทางทีมงานของเราก็มีความภาคภูมิใจที่ได้มา ดูแลมาช่วยเหลือในส่วนหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ป่วย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนรายละเอียด ซึ่งก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่สมชายสังขาวในหมู่ที่หกบ้านนาสามนะครับที่
ครับ ครับ
ได้มาร่วมตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมด้วยนะครับในการช่วยเหลือของน้องที่ป่วยนะครับหมู่บ้านนาสามก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็ระยะเวลาในการดูแลของทางครอบครัวก็สี่ปีกว่านะครับที่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง ในส่วนนี้ก็ขอบคุณนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ เป็น น้ำใจที่ทางทีมงานของพี่พจน์นะครับได้มอบให้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับครับ
เสมือนหนึ่งดังร่มโพใหญ่ ดำรงไว้สรรสร้างคุณธรรม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทีมนักข่าวประชาเสรีนะคะ ได้ นำสิ่งของแล้วก็เงินมาช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนะคะแล้วก็คุณแม่คนดูแลนะคะ นะคะคุณแม่อายุเท่าไหร่คะคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ คุณแม่อายุแปดสิบสี่นะคะดูแลอันนี้เป็นลูกชายหรือเปล่าค่ะอายุเท่าไหร่คะ สี่สิบเจ็ดปีนะคะป่วยเป็นโรค เส้นเลือดในสมองแตกค่ะป่วยติดเตียงมานานแค่ไหนแล้วคะ โอ้ตั้งแต่หกสองตอนนี้ก็หกเจ็ดแล้วค่ะก็วันนี้ทีมนักข่าวประชาเสรีนะคะ ก็พากันมา เอ่อ รวบรวมเงินมาช่วยแล้วก็นำสิ่งของมาเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะค่ะเข้าใจว่า ค่ะ นำสิ่งของมาช่วยเหลือนะคะ
น้อมนำคำพระบารมี ปกป้องคนดีแต้มสีเด่นสง่า ดูแลสังคมชี้ทางชาวประชา สมคำนำว่าเพื่อสังคมประเทศไทย เกียรติภูมิของเรา อย่าให้ใครเขาระราน มาจับมือกันให้คนกล่าวขานนำพาข่าวสารเพื่อประชาชน